ถึงจะออกตัวแรงเร่งปลูกต้นรักกับนักแสดงสาวร่างเล็กกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์เหลืองอุทัยแต่ดูเหมือนว่ายังไงยังไงความสัมพันธ์ก็ยังพัฒนาอย่างชัดเจนไม่ได้เสียทีสำหรับหนุ่มบี้ เคพีเอ็น ล่าสุดออกมาเปิดใจหลังจากที่สาวกุ๊บกิ๊บได้ออกมาให้สัมภาษณ์สุดจี๊ดว่าสถานะยังโสดเลือกได้ หนุ่มบี้ก็รีบออกตัวบอกสถานะตัวเองเช่นกันว่ายังโสดและไม่คิดจะเป็นตัวเลือกของใครแถมเจ้าตัวยังเผยอีกว่าตลอดระยะเวลาที่ได้ทำความรู้จักกันมารู้สึกดีไม่น้อยกับการที่มีสาวอารมณ์ดีคนนี้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตนั่นเองล่ะค่ะ
ล่าสุดได้ฟังเขาให้สัมภาษณ์ไหมคะ
ได้ดูครับได้ดูครับ
เป็นยังไงบ้างที่เราได้ฟัง
โอเคครับสบายใจคือแค่ อย่างอย่างที่กิ๊บบอกก็ ก็ดีใจนะที่บอกว่า เอ่อช่วงนี้เขาเจอกับผมมากที่สุด อย่างเพื่อนๆก็จะถามว่าเอ๊ะเราสองคนเจอกันได้ยังไงแบบมาสนิทกันได้ยังไง แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ ตัวผมกับกิ๊บก็ไม่เคยก็คาดไม่ถึงคิดไม่ถึงเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมเราถึงเอ่อ คุยกันแล้วสนิทกันมากขึ้นขนาดนี้นะฮะแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังคุยกันอยู่เลยว่าเอ๊ะ เอ่อระหว่างที่ช่วงหนึ่งเดือนกว่าๆเนี่ยที่รู้จักกันมา ก็รู้สึกดีกันเลยจริงเราก็ยังไม่ได้เป็นอะไรกัน ทุกคนมันมีสิทธิ์ที่จะชอบใครอยู่แล้วคือทุกวันนี้เรา เจอกันบ้างแล้วก็แค่รู้สึกว่าณเวลานี้ moment นี้เอ่ออยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกว่าชีวิตมันดี ผมอ่าทำงานแล้วก็และมีกิฟเข้ามาอยู่ใน ชีวิตด้วยแรงก็รู้สึกว่าโอเคครับอย่างที่กิฟสั่งไปเมื่อวานก็ผมก็ดีใจที่กิฟบอกว่าเอ่อเขาคุยกับผมเยอะที่สุดเขาโสดผมก็โสดก็คือก็คือไม่ไม่ไม่ได้เปลี่ยนสถานะอะไรก็ต่างต่างคนต่างโสดนั่นแหละอ่าแล้วพี่ๆทุกคนก็โสดเลือกได้ถูกไหมฮะเพราะว่าอ่าอย่างนี้ดีกว่า คือคือกิฟเป็นคนที่น่ารัก วันนี้เขาคนที่จะเจอคนหนึ่งที่รักเขามากๆนะตัวเลือกไม่ตัวเลือกผมไม่เคยมองว่า เอ่อตัวเองคือตัวเลือกหรือหรือไปเป็นตัวเลือกของตัวเลือกของคนอื่นนะครับผมแค่รู้สึกว่าต่างคนต่างมีความรู้สึกให้กัน แล้วก็แต่ความรู้สึกมันดี
ต่างคนต่างก็มีความรู้สึกดีให้แก่กันแต่ไม่มีใครชัดเจนในความสัมพันธ์ ทั้งสองคนก็เลยยังใช้คำว่าแฟนไม่ได้สักทีละค่ะ แถมด้วยความที่สาวกุ๊บกิ๊บเป็นคนน่ารักอารมณ์ดี จึงไม่แปลกที่หนุ่มบี้อยากจะขอเดินหน้าเร่งสานสัมพันธ์ ใครที่แอบเชียร์คู่นี้กันอยู่ ไม่แน่ว่าอาจจะมีลุ้นเปิดตัวกันในไม่ช้าก็เป็นได้